สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟิลดาวสถิตดำรงกุล รหัส ศูนย์เจ็ด สาขาสาธารณสุขชุมชน จาก พี เอ็น ซี ซี ปัตตานี มานำเสนอการพูดอย่างเป็นทางการ เรื่องรักษาสิวด้วยขมิ้นค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สรรพคุณของขมิ้น มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยในการชะลอวัยและชะลอการเกิดริ้วรอย เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิวหนังมีสุขภาพแข็งแรง ขมิ้นสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน มีส่วนช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูงอีกค่ะ อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ ผงขมิ้น มะนาว น้ำเปล่า ถ้วย ช้อนตวง แปรง และไม้พาย ไปดูวิธีทำกันเลย ใส่ผงขมิ้นลงในถ้วยสองช้อนตวง หลังจากนั้นใส่น้ำมะนาวสองช้อนตวง แล้วใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกไม่เหลวก็ใส่น้ำเปล่าช่วย แล้วคนให้เข้ากันให้ได้เนื้อแบบนี้เลย นำมาพอกให้ทั่วใบหน้า เน้นจุดที่มีสิวอักเสบเป็นหลัก พอก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พอกสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ช่วยลดอาการอักเสบไม่ให้สิวลุกลามไปมากกว่าเดิม และช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ ทดแทนเซลล์ผิวที่ตายแล้ว กำจัดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิว จะช่วยให้ปริมาณสิวลดลง
หลังจากการล้างหน้ารู้สึกได้ว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอวิธีรักษาสิวด้วยขมิ้นเพียงเท่านี้ เพื่อนๆหรือผู้สนใจสามารถนำไปใช้และเป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณค่ะ สวัสดีค่ะ